รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คนเปลี่ยนโลกสัปดาห์นี้เรามาลุยเรื่องของเกษตรกรต้นแบบในภูเก็ตกันต่อครับ หลายๆ คนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่า เมืองที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยธุรกิจการท่องเที่ยว อย่างเกาะภูเก็ตแห่งนี้ จะมีคนที่สนใจทำเกษตรอย่างจริงจังมากแค่ไหน โดยเฉพาะกลุ่มคนที่ทำงานในสายธุรกิจบันเทิง หรือการท่องเที่ยวมาตลอด แต่ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองมาเป็นเกษตรกรเพื่อยังชีพในช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมา วันนี้เราจึงพาคุณผู้ชมมาพิสูจน์ความจริงด้วยกันที่ฟาร์มโกติก แล้วไปต่อที่โรงเพาะเห็ดอินทรีย์วิสาหกิจชุมชนเห็ดผักรักชุมชนภูเก็ตกันครับ ซึ่งทั้งสองแห่งนี้มีคุณกฤติเดชสะบัวหรือโกติก เป็นเจ้าของผู้บุกเบิกที่เปลี่ยนสายงานจากที่ทำมาตลอดชีวิต มาเป็นนักธุรกิจเกษตรแบบเต็มตัว เรามาฟังเรื่องราวน่าสนใจของโกติกไปด้วยกันครับ โกติกทำอะไรมาก่อนบ้างครับ และอะไรที่ทำให้ตัดสินใจ อยากจะลองทำเกษตรดู
เริ่มแรกนะครับผมเป็นนักธุรกิจนะครับ เราทำธุรกิจอีเวนต์ทำธุรกิจพวกระบบแสงสีเสียงนะครับทำธุรกิจนำเข้าไวน์ต่างประเทศนะครับแล้วก็ทำธุรกิจเป็น ดี เอ็ม ซี หรือว่า เรียกว่า Destination Management Company นะครับเราทำธุรกิจหลักอยู่ สี่ อย่าง main หลักก็คือทำธุรกิจกับต่างชาตินะครับเมื่อ ต่างชาติไม่สามารถเดินทางเข้ามาได้นะฮะธุรกิจมันก็ drop ไปโดยปริยาย เมื่อ เรารู้ว่ามันจะมีโรคระบาดเกิดขึ้นมา สิ่งแรกที่ทำคือผมคุยกับลูกน้อง ผมก็ให้โจทย์น้องๆว่าทำอะไรก็ได้ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องปัจจัยสี่ อาหารที่อยู่ที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ตอนนี้เรามองถึงถึงตลาด domestic ละ เราจะทำอะไรเพื่อคนไทยนะฮะ แล้วคนไทยต้องการอะไร คือ market needs คืออะไร เราก็เลยมามองว่าเออเดี๋ยวนี้คนไทย คนรุ่นใหม่คนส่วนใหญ่ รักสุขภาพ คนไทยชอบออกกำลังกายเดี๋ยวนี้ คนไทยชอบทานอาหารที่ clean healthy ต้องทานอะไรที่มันแบบมันเพื่อสุขภาพจริง ก็เลยเป็นที่มาที่ว่าเเรา มาเริ่มทำทำการปลูกผัก ปลูกผักสลัด ผักสลัดเหมือนที่เราทำก็คือผักสลัดน้ำนิ่ง ปลูกผักน้ำนิ่งปลูกในกระบะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหากูรูที่เขาทำก็พอดีไปเจออาจารย์ ท่านหนึ่งนะครับเขาก็เคยได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นมานะฮะเพราะเขาก็วิจัยเขาก็ทำ ของเขามาจนสำเร็จนะครับซึ่งผมก็ได้ไปศึกษาไปเรียนรู้มาระยะสั้นๆนะฮะใช้เวลาแค่สองวัน นะฮะเพราะอาจารย์เขาก็ไม่มีเวลานะฮะไปเรียนมาสองวันซึ่งผมก็เอาไปเอาหัวใจสำคัญหลักๆเรื่องโรงเรือน เรื่องอากาศ เรื่องการให้ปุ๋ยการให้น้ำ นะฮะเรื่องการบำรุงดูแลหลังจากนั้น เราก็เอามาปรับปรุงเพื่อให้มันเข้าได้ กับสถานที่นะฮะในภูเก็ตเพราะอย่าลืมว่าภูเก็ตจะมีอากาศมีความร้อนแล้วก็มีความชื้นนะฮะถ้าเราอยู่ที่ภูเก็ตนานๆเราจะรู้สึกเหนียวตัวแล้วก็รู้สึกว่ามัน มันค่อน sticky นิดนึงพอหลังจากที่เราศึกษามาเรียบร้อยแล้วเราก็มาเริ่มตั้งแต่ทำกระบะปลูกนะทุกอย่างที่นี่เราเราประกอบเองเราทำเองหมดเลยมาเรียนรู้ตั้งแต่เรื่องการผสมปุ๋ยถามว่ารายได้เราเยอะไหมเมื่อเราทำแล้วรายรายได้ไม่ได้เยอะแต่สิ่งหนึ่งที่ที่ผมมองว่ามันดีคือ ทุกคนน้องๆในในองค์กรมีงานทำ นะครับ แน่นอนเราเราจะต้องยังต้องควักกระเป๋าในช่วงแรกแต่มันก็ทำให้รู้ว่าถ้าเราทำดีๆนะฮะรักษา maintain คุณภาพทุกอย่างมันก็จะดีนะฮะ ทางฟาร์มเราผลิตผัก นะฮะสามารถส่งได้นะฮะให้กับทางห้างโมเดิร์นเทรดนะฮะ ได้อาทิตย์ละ แปดร้อยกิโล ปุ๋ยมาตรฐานค่าปุ๋ยของเราเนี่ยแน่นอนตอนที่เราจะจำหน่ายผัก เราจะไม่ให้ไม่ให้มีมีปุ๋ยเกินกว่าเจ็ดร้อยไมโครกรัมนะซึ่งให้มันต่ำกว่าที่ทางไอทางกระทรวงเกษตรกำหนด นะฮะ แล้วก็เทคนิคง่ายๆคือเราก็จะเมื่อเวลาผักได้อายุได้สามอาทิตย์แล้วเราจะมีเกินเติมน้ำฮะเติมน้ำเติมน้ำเปล่าลงไปเพื่อให้ผักได้มีการดีท็อกซ์ตัวเองนะฮะ ดีท็อกซ์ตัวเองเพื่อให้ล้างสารหรือว่าล้างพวก ค่าปุ๋ยอะไรต่างๆที่มันค้างอยู่ที่มันอยู่ในนั้นยังที่อาจจะมีหลงเหลืออยู่นั้นเพื่อที่จะให้มัน หายไป นะฮะผักก็จะได้ความหนึ่งสดสองกรอบ สามไม่มีความขม
การที่เราปรับเปลี่ยนตัวเองรวมถึงชวนลูกน้องในทีมให้หันมาปลูกผักทำเกษตรแบบเต็มตัว ปฏิกิริยาตอบรับจากลูกน้องเป็นอย่างไรบ้างครับ
ความที่เป็นมนุษย์ทุกคนนะฮะก็มีมีมี vision มีความคิดต่างกัน แต่ด้วยความที่ เราอยู่กันมานานนะฮะเพราะเด็กที่นี่นะฮะบุคลากรที่นี่เจ้าหน้าที่ที่นี่เนี่ยเราทำงานกันมามากกว่าสิบปีขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้นทุกคนก็เข้าใจในองค์กร ทุกคนเข้าใจว่าเราไม่เคยทอดทิ้ง สิ่งที่เรากำลังหาให้เขาทำกันอยู่ตอนนี้คือเราเราทำเพื่อความอยู่รอดคิดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าผมจะฉวยโอกาสถีบเขาส่งแล้วก็ผมก็อยู่เฉยๆผมก็สบาย โดยที่ไม่ต้องมาปวดหัวใช่ไหมฮะไม่ต้องมีมารับผิดชอบเป็นช่วงโอกาสที่ดีแต่เราทำงั้นไม่ได้เพราะเรามองว่า น้องๆในองค์กรเนี่ยเขาอยู่กันมานานบางคนต้องมี ผ่อนบ้านผ่อนรถยนต์มีพ่อมีแม่มีลูกต้องเรียนหนังสือมีค่าใช้จ่ายที่ fix อยู่กับตัวเองเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าไม่ใช่เป็นความผิดเขาในในทางกลับกันหลังจากที่เรา อยู่กันมาช่วงโควิดปีกว่าน้องๆเขาเข้าใจ ว่าเราพยายามที่จะแบกภาระ เลี้ยงดูเขา ถามว่าปฏิกิริยาหรือว่าสิ่งที่เราได้รับจากเด็กเป็นยังไงส่วนมากแล้วนะฮะส่วนมากแล้ว น้องๆที่อยู่ในภูเก็ตเพราะว่าจริงๆเราเปิดออฟฟิศแรกเปิดสำนักงานแรก บริษัทที่เราเปิดที่ภูเก็ตน้องๆเขาเข้าใจยกตัวอย่างมีน้องอีกคนหนึ่งเขาเป็น event director เขาจะต้องมาดูแปลงผัก นะฮะซึ่งซึ่งถามว่า มันคนละ way กันเลยกับสิ่งที่เขาเคยทำมา น้องเขาเคยไม่เคยแม้กระทั่งจับจอบจับเสียม นะฮะไม่เคยแม้กระทั่งว่ามาเรียนรู้ว่าผักจะต้องล้างยังไงให้มันสะอาด แต่น้องก็ต้องมาทำมีน้องอีกคนหนึ่งต้องจะต้องมามาทำการ research พวกผลผลิตที่ออกมาแต่ละรอบ นะฮะเราต้องมาดูว่า มกรากุมภาอากาศเป็นแบบนี้ ช่วง ปลายฝนต้นหนาว ปริมาณผักจะมีปัญหาอะไรบ้าง พอช่วงเมษาพฤษภาช่วงหน้าร้อนภูเก็ต ร้อนมากเขาก็ต้องมา research มามาดูว่า ช่วงหน้าร้อนเนี่ยปัญหาเกี่ยวกับโรคที่เกิดขึ้นกับผักมีอะไรบ้าง ทำไมผักไม่โต ทำไมรากมันเน่า ทำไมใบมันฟุบเวลาเจอแดดเยอะๆเราก็มาเราก็มาช่วยกันมา research มามาศึกษาหาข้อมูลกันนะฮะบูรณาการร่วมกัน มันก็เลยได้ในความสำเร็จถึงทุกวันนี้ครับ ตัว Green Oak เนี่ยฮะ คุณลักษณะของเขาคือ ฟอร์มเขาจะ โตเวลามันโตเต็มวัย ยี่สิบแปด วันเนี่ยมันจะฟูโตเต็มที่
กรมทางหลวงโดยสำนักก่อสร้างทางที่หนึ่งเร่งดำเนินโครงการบูรณะโครงข่ายทางหลวงเชื่อมโยงระหว่างภาคทางหลวงหมายเลขหนึ่งสายอำเภอแม่ลาวถึงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายให้แล้วเสร็จเพื่อเสริมสร้างโครงข่ายทางหลวงพื้นที่ภาคเหนือให้สมบูรณ์ตลอดสายทางและรองรับการเพิ่มขึ้นของปริมาณการจราจรในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเนื่องจากปัจจุบันเส้นทางสายนี้เปิดให้บริการมานานอีกทั้งมีรถบรรทุกสินค้าและรถยนต์ทั่วไปใช้บริการมากขึ้นเนื่องจากเป็นเส้นทางที่สามารถเดินทางเชื่อมต่อไปยังหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือทำให้โครงสร้างชั้นทางและสภาพผิวทางเสียหายแม้ว่าจะมีการบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอสำหรับการดำเนินโครงการบูรณะโครงข่ายทางหลวงเชื่อมโยงระหว่างภาคทางหลวงหมายเลขหนึ่งสายอำเภอแม่ลาวถึงอำเภอแม่สายนั้นมีจุดเริ่มต้นโครงการอยู่ในพื้นที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายและจุดสิ้นสุดที่บริเวณด่านศุลกากรแม่สายจังหวัดเชียงรายแบ่งการก่อสร้างออกเป็นสองตอนแต่ละตอนออกแบบก่อสร้างตามมาตรฐานทางชั้นพิเศษขนาดสี่ช่องจราจรพร้อมเกาะกลางปัจจุบันก่อสร้างคืบหน้าไปแล้วร้อยละห้าสิบและคาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จในเดือนเมษายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก โดยบางช่วงที่ดำเนินการแล้วเสร็จ กรมทางหลวงจะเปิดให้ใช้บริการเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ทั้งนี้หากโครงการดังกล่าวก่อสร้างแล้วเสร็จตลอดสาย จะช่วยยกระดับความปลอดภัยและเชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมขนส่งกับประเทศในกลุ่มอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง